สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมีรถกระบะสุดฮีโร่มาแนะนำกันครับ ราคาเบาๆแค่ 36,000 บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดครับ ถูกกว่ามือถือบางรุ่นเอง
จริงค่ะ แล้วไม่ได้มีดีแค่ราคานะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ดีเซล ใช้งานดีมาก ขับทางไกลก็สบาย ไม่ต้องกลัวดับกลางทางเลยค่ะ
ช่วงล่างก็ดีดี เข้าไร่เข้าสวนได้สบาย ขับลุยๆยังไงก็เอาอยู่ครับ รถคันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ
ที่ชอบมากคือมีบริการส่งถึงบ้านด้วยค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน รถอยู่ลำปางแต่ส่งถึงหน้าประตูบ้านได้เลย
โห สะดวกจริง ๆ ครับ ใครสนใจรีบโทรหาเลย 064-591-1694 คุณฟิวอย่าปล่อยให้หลุดมือ
แต่ก่อนจะไปขอฝากเตือนค่ะ ห้ามโอนเงินมัดจำใด ๆ ทั้งสิ้นก่อนเห็นรถจริง ไปลองขับ ลองดูสภาพเองให้มั่นใจดีที่สุดนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของพวกเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดรถดีๆ ราคาสุดปังแบบนี้อีกครับ
สุดท้ายขอฝากกำลังใจให้ผู้ชมทุกคน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนง่าย ดื่มน้ำเยอะๆ จะได้สดใส พร้อมไปลองขับกระบะฮีโร่กันค่ะ
<laughs> ใช่แล้วครับ วันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ